สวัสดีครับผม sanim nouw Channel ครับผม วันนี้นะครับมารีวิวนะครับ สินค้า 1 ชิ้นนะครับ สั่งทำจาก พี่ผู้ชายท่านหนึ่งคือพี่ไก่นะครับ เป็นพี่ไก่เป็นช่างรับทำด้ามปืน แกะสลัก ปืน แกะขึ้นโครงทุกอย่างนะที่เกี่ยวกับปืนไม่ว่าจะเป็นด้ามเป็นตัวปืนก็แล้วกัน พี่เขาจะ เก่งเรื่องการแกะลวดลายนะครับ แล้วก็ขึ้นรูปแบบด้ามปืนเนี่ยสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมสั่งจากพี่เขานะครับ สั่งไปประมาณพี่เขาบอกว่าประมาณ10 วันเสร็จแต่ก็ไม่ถึงฮะตัวนี้เสร็จแล้วแล้วส่งมานะครับ ร้านพี่เขาอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ พอดีผมไปเปิด YouTube แล้วก็เจอนะครับ ก็เลยนั่งดูรีวิวของพี่เขางานพี่เขาแต่ละอันแต่ละอันมันก็สวยงามดีนะ ก็เลยลองอุดหนุนดูนะครับ พี่เขาร้านค่อนข้างจะใหญ่ครับงานเยอะนะครับ แต่ละอันสวยๆทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็คือ ที่ผมสั่งไปนะครับ เป็นด้ามปืนของ cz75 p01 นะครับ อันนี้เป็นไม้สาวดำนะครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ใครที่สนใจนะ ผมก็ดูจากช่อง YouTube เนี่ยแหละนะครับ ชื่อว่าด้ามกันนะฮะ พิมพ์ติดกันเลยนะ ด้ามกันนะฮะ นะครับ อันนี้คือชิ้นงานที่ส่งมานะครับ รายละเอียดดีนะครับ เก็บคม grip เลยนะฮะ อันนี้ผมก็มีแกะกันลื่นนะครับ ด้านบนกันลื่นนะครับ แล้วก็โลโก้ของผมเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอักษรนะฮะ ร้านนี้รับประกันนะครับ ไม่ใช่ราคาคุยนะฮะ ฝีมือดีงานดีนะครับ อันนี้หนึ่งด้านนะครับเหลือหนึ่งด้าน ฝีมือดีงานดีรับงานแล้วทำจริงนะฮะ ไม่ใช่ว่ารับราคาคุยๆนะฮะ อีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมต้องการโชว์ลายไม้นะครับ แล้วก็แกะกันลื่นตรงนี้นะฮะ ราคาบอกได้เลยว่าไม่แพงนะครับ คุณภาพชิ้นงานกับราคา ถือว่าสมราคามากนะครับ ปกติการรับงานนะฮะ งานฝีมือประเภทนี้ก็คือ มีวางมัดจำส่วนหนึ่งนะครับ แล้วพี่เขาจะรีวิวสินค้าให้เราดูว่าทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จ่ายส่วนที่เหลือแค่นั้นเองนะฮะ แล้วพี่ก็จะส่งให้ถึงบ้านนะครับ อันนี้เป็น cz75 p01 นะครับ ไม้สาวดำนะฮะ ผมดูว่างานมันคมนะฮะ สีเสือทำมาใช้ได้เลยนะครับ ก็คือเราออกแบบไปนะครับ แล้วเขาจะแกะให้นะฮะ อันนี้เป็นเลเซอร์ยิงนะครับ สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นลายไม้นะฮะ เป็นเห็นเนื้อไม้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นลายไม้นะฮะ ความสวยงาม สุดยอดครับผม อย่างที่บอกนะครับใครถูกใจนะฮะ เรื่องด้ามปืนโทรหาพี่เขาเลยนะครับอัธยาศัยดีดูแลดีนะฮะพูดจาดีคือพูดง่ายๆเอาใจลูกค้าไปเลยครับอย่างนี้ ใครสนใจนะฮะ YouTube เนี่ยแหละฮะพิมพ์ไปเลยครับด้ามกันนะฮะติดติดกันเลยไม่ต้องเว้นวรรคอย่างตัวหนังสือที่ผมขึ้นให้เนี่ยนะครับ แล้วก็ลองติดต่อพี่เขาดูฮะมีเบอร์โทรมีไลน์ลองติดต่อกันดูนะครับ งานดีฝีมือโดนนะฮะ พี่ไก่นะครับด้ามกันนะฮะด้ามปืนราคาถูกไม่ได้แพงนะครับ อันนี้สวยงาม ขอให้คุยถูกใจเข้าใจตรงกันนะครับพี่เขาจัดการให้ได้ทุกอย่างนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับช่องผมใครที่ถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม sanim nouw Channel สวัสดีครับผม